สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 68 นะครับเนาะ ก็วันนี้ก็หลังหวยออกนะครับ ช่วงเย็นๆ นะครับเนาะ แดดร่มลมตก รัฐบาลไทยประกาศผลมาแล้วนะครับเนาะ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอย หลายคนก็ถูก หลายคนก็สมหวัง บางคนก็ผิดหวังนะครับเนาะ ใครสมหวังก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ส่วนใครที่ผิดหวังก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม บ่าวสารคามไม่ถูกนะครับเนาะ ไม่ถูก ก่อนอื่นก็ดูผลก่อนครับเนาะ ผลมีอะไรมั่ง วันนี้สองตัวล่างนะครับ รัฐบาลไทยสองตัวล่าง 50 นะครับ งวดที่แล้วออก 51 งวดนี้ออก 50 นะครับเนาะ แน่นอนมาก ก็สามตัวบนนะครับ 377 377 นะครับ เบิ้ลนะครับเนาะ เบิ้ล เบิ้ลสองงวดซ้อนนะครับ รัฐบาลไทย แน่นอนมากเลย เหมือนฮานอยเป๊ะเลยนะครับเนาะ งวดที่แล้วรัฐบาลไทยสามตัวก็ 700 นะครับ เที่ยวนี้บน 377 นะครับ ล่าง 50 ใครถูกดีใจด้วยนะครับเนาะ ดีใจด้วย ใครไม่ถูกก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ บ่าวสารคามก็ไม่ถูกนะครับ แต่ถ้า 373 เต็มๆ นะครับเนาะ 373 เต็มๆ เลย พี่เขาเป็น 377 นะครับ สามตัวเดียว 7 สองตัว แต่ถ้า 7 ตัวเดียว 3 สองตัวเนาะ บันเทิงแน่นอนครับเนาะ บันเทิงแน่นอน ก็บ่าวสารคามไม่ถูกนะครับเนาะ บ่าวสารคามให้แนวทางไป เด่น 3 รอง 4 นะครับ จับคู่เน้นเลยครับเนาะ เน้น 37 39 แล้วก็ 47 นะครับ 37 39 47 เป็นตัวเน้นนะครับ พี่เขาออก 377 นะครับ ถ้าพี่เขา 337 ละบันเทิงแน่นอนนะครับเนาะ ส่วนหลักร้อยบ่าวสารคามจับให้ FC ไม่เข้านะครับเนาะ หลักร้อยบ่าวสารคามคัดว่าเป็นเลขคู่คือ 2 4 6 นะครับ 2 4 6 แต่ถ้าเป็นเลขคี่คือ 3 ตัวเดียวนะครับเนาะ ก็มาตามคาดนำเลข 3 แต่ไม่ได้จับให้ FC นะครับเนาะ ถึงจับก็ไม่เข้าอยู่ดีนะครับเนาะ ถึงจับให้ก็จะเป็น 337 339 347 นะครับ ก็จะไม่ถูกนะ เพราะพี่เขาออก 377 นะครับ ถ้าให้ไปก็เป็น 337 ก็ไม่เข้าอยู่ดี ออกตัวรองครับเนาะ ออกตัวรอง ก็ดูครับเนาะ ใครถูกมั่ง ถูกมั่งมีลุงใจดีนะครับเนาะ ลุงใจดีแน่นอนมาก บนล่างเด่น 9 รอง 0 นะครับ เด่น 9 รอง 0 จับคู่ 92 93 95 98 05 03 แล้วก็ 09 นะครับ คุณลุงใจดีแน่นอนมากครับเนาะ แกเน้นให้ที่ 95 05 แล้วก็ 09 นะครับ เน้นให้ 3 คู่ เข้าตัวเน้นเต็มๆ เลยนะครับเนาะ คุณลุงใจดี สุดยอดมากครับเนาะ เต็มๆ เลย ใครเป็น FC เซียนลุงใจดีก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ เข้าตัวเน้นเลย 05 แต่เป็นตัวกลับนะครับ ก็น่าจะได้เหมือนเดิมครับเนาะ งวดที่แล้ว 51 วันนี้ 50 นะครับ ก็มาต่อที่พี่ชายใจดีนะครับ พี่ชายใจดี บนแกเด่น 8 รอง 0 แกเสียดายยังไม่หายเนาะ แกไลน์ไปคุยกับแก เด่น 8 รอง 0 จับคู่ให้ 04 78 แล้วก็ 88 นะครับเนาะ แกคาดว่าวันนี้ถ้ามีเบิ้ลคือเบิ้ล 88 พี่เขาออก 77 นะครับ แกเสียดายมากเลย แกบอกคาดการณ์ผิดนะครับ แกเสียดายอย่างแรงเลย ส่วนล่างนะครับ แกเด่น 3 รอง 5 ก็เข้าตัวรองครับเนาะ เข้าเลขวิ่งตัวรอง แต่จับคู่แกไม่มี 51 นะครับ ไม่มี 51 เลย แกจับคู่ไม่ได้ครับเนาะ แกได้แต่ตัววิ่ง พี่ชายใจดีแกกระเป๋าหนักครับเนาะ ได้แต่ตัววิ่ง ก็มาที่เลขไม่น่าลงทุนนะครับ เลขไม่น่าลงทุน บนนะครับ ออก 377 แกก็เอาอยู่ครับเนาะ 377 เอาอยู่ ส่วนท่อนล่าง 6 คู่นะครับ บนและล่างรวมกัน แนวทางก็ออก 50 นะครับ ของแกให้ 05 ไป เอาไม่อยู่นะครับ วันเที่ยวนี้ เที่ยวนี้เอาไม่อยู่นะครับ เอาไม่อยู่ งวดที่แล้วเอาอยู่ทั้งบนทั้งล่าง วันนี้เอาไม่อยู่ครับเนาะ แต่ก็แกก็บอกนะครับเนาะ แกกำชับไว้ FC ถ้าใครตามแนวทางแก ถ้าคัดไว้แล้วว่าจะจัดหนักจัดเต็ม ถ้าตรงกับที่แกไม่น่าลงทุนไว้ ไม่ให้ทิ้งนะครับ แกย้ำว่าอย่าทิ้ง แต่เอาเบาๆ ไว้ อย่าทุ่ม เบาๆ ไว้ แกบอกนะครับเนาะ อย่าทิ้ง ก็มาที่หวยซองลับนะครับ หวยซองลับ บนนะครับ วิ่ง 5 รอง 2 แนวทางก็ออก 377 นะครับ ไม่มีนะครับเนาะ ไม่มี เด่น 5 รอง 2 ส่วนล่างนะครับ ล่าง เด่น 0 รอง 9 นะครับ หวยซองลับ 0 มาตัวเด่นเลยนะครับ มาตัวเด่นเลย แต่เสียดายนะครับ จับคู่ไม่มี 05 นะครับ จับคู่ให้ 02 แล้วก็ 03 สองคู่นะครับ เสียดายมาก ข้าม 05 ไปนะครับ ข้าม 05 ไป ก็เลขวิ่งเดินดีมากครับเนาะ เดินดีมาก งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เลขวิ่งทั้งบนทั้งล่างเลย งวดนี้เข้าแต่ล่างนะครับเนาะ เลขวิ่ง หวยซองลับนะครับ งวดหน้าจะมีมาลงให้ FC เหมือนเดิมนะครับเนาะ เป็นแนวทาง ให้จับตาที่เลขวิ่งนะครับ จับตาที่เลขวิ่งของหวยซองลับนะครับ แล้วก็มาที่อาจารย์ทองนะครับเนาะ อาจารย์ทอง บนล่างนะครับ บนล่างเด่น 5 รอง 9 นะครับ เข้าตัวเด่นเป๊ะนะครับเนาะ ตัวเด่น แต่เสียดายนะครับว่าจับคู่ไม่มี 50 นะครับ เสียดายมาก ก็จับคู่ให้ 52 56 58 59 นะครับ เน้นที่ 56 58 เลยนะครับ เสียดายแทนแกนะครับเนาะ เสียดายมาก ไม่มี 50 รู้สึกว่า 50 น่าจะดังมากครับเนาะ ดูเห็น FC ทักมาทางไลน์บอกว่า 50 ดังมากนะแอด แอดไม่มี 50 เหรอ ไม่ติดไว้มั่งเหรอ ก็ไม่ได้ติดนะ บอกตรงๆว่าไม่ได้ติดไว้นี่ครับ 50 บ่าวสารคามคาดว่า 0 จะดับนะครับเนาะ ค่อนข้างมั่นใจว่า 0 จะดับ แต่หมายถึงบนนะครับเนาะ หมายถึงบน ถ้าซื้อก็หนักทางล่าง แต่บ่าวสารคามไม่ได้ซื้อนะครับเนาะ ยอมรับว่าไม่ได้ซื้อ 50 FC หวังดีทักมาบอกนะครับเนาะ ก็ขอบคุณนะครับ มีอะไรบอกพูดคุยกันนะครับเนาะ ก็มาที่เซียนทวีนะครับ เลขตาราง 0 4 2 7 8 9 นะครับเนาะ ให้เด่นไปที่บนล่างเด่นไปที่ 0 รอง 8 นะครับเนาะ ก็ 0 ก็ไปที่ล่างนะครับเนาะ เข้าตัวเด่นเลย เด่น 0 รอง 8 แต่เสียดายนะครับเนาะ จับคู่ไม่มี 05 นะครับ ไม่มี 05 50 เสียดายมาก เพราะเลขตารางแกไม่มี 5 นะครับ เลขตารางแกมี 0 4 2 7 9 8 นะครับ ถ้าเป็น 052 นะครับเนาะ ไม่น่ารอดครับ น่าจะเต็มๆนะครับเนาะ น่าจะเต็มๆเลย ก็งวดหน้าว่ากันใหม่ครับเนาะ ว่ากันใหม่ แต่เลขวิ่งทำงานนะครับเนาะ งวดหน้าว่ากันใหม่ บ่าวสารคามไม่ถูกนะครับ ใครถูกดีใจด้วย เสียดายอย่างแรงครับเนาะ เสียดายมาก ที่เขาออก 377 นะครับ ถ้า 337 น่ะเต็มๆเลยเนาะ เต็มๆ แขนแตกเลยนะครับเนาะ ไม่มีโชคครับเนาะ ไม่มีโชค งวดหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะ ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน หลบได้หลบไปนะครับเนาะ หลบได้หลบไป แล้วก็ฝากไว้ที่นี้เนาะ ทุกคนเฮงๆรวย เจอกันคลิปหน้าครับเนาะ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ